สวัสดีครับผม Gomms นะครับ วันนี้เราก็จะมาเปิด ยี่สิบ ซอง ชุด Rise of Bahamut กันนะ ก็เดี๋ยวเอาจากซองที่เขามีมาให้ก่อนเลย โอเค สิบ ซองแรก จะมีอะไรบ้างเนาะ ว้าว ซองสวย โอเค ใส่ว่าหลังการ์ดแบบนี้ได้มาได้ เดี๋ยวมันมีให้เลย ได้ดีสุดเป็น Silver ดูยังไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ โอ้ Castle in the Sky เป็นการ์ดที่ผมอยากลองเล่นอยู่นะ ยังซองนี้โอเคอยู่ เก็บทุกซองที่แบบ มีขั้นต่ำเป็นโกไปในนี้แต่โอเคอยู่ วันนี้ไม่ค่อยมีการ์ดน่าใบนี้มีการ์ดน่าสนใจหลายใบอยู่ จะไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่าต้องลองเอาไปจัดดูถ้าไม่เสียดายแรงมาก โอ้ Serene Command เป็นการ์ดที่ดีมากๆว่าผมอาจจะได้คราฟอยู่ในซ้ำถ้าผมเปิดไม่ได้มากพอ เพราะมันน่าลองมาก Shadow Reaper เป็นการ์ดที่แย่อยู่ แต่ถ้า meta shift ไปในทาง ใดทางหนึ่งมากๆ มันอาจจะเป็นการ์ดที่เก่งอยู่ เนาะซองนี้เป็นซองที่แย่ นี่น่าจะเป็นซองที่แย่ที่สุด ในยี่สิบซอง โอเค ซองนี้แย่กว่า เพราะซองตะกี้มี animate ไปเนี่ย แอม ซองนี้แย่กว่าเดิมอีก เพราะเราได้การ์ดซ้ำด้วย โอ้ว้าว Eidolon of Madness นี่น่าจะเป็น Legendary ที่แย่ที่สุดในชุดนี้ ผมยังไม่เห็นว่าเราจะใช้อะไรมันได้
虚偽、欺瞞、空ごとを捨てよ。
Castle in the Sky ใบที่สอง คงจะได้ลองเด็กมาแล้วแหละ ก็ได้แค่หนึ่ง Legendary กับสี่โก นั่นแย่อยู่ ผมเห็นคนอื่นเปิดได้ <laughs> ดีกว่านี้ สิบห้าซอง No Ice Blade เป็นการ์ดที่น่าลองอีกใบเหมือนกัน Ice Blade Warfare โอ้ Daria The Dimension with Pack with the Nether God Animate ย่าซองนี้เจ๋งเยอะ ดาเลียนี่อาจจะใช้ยากอยู่ Castle in the Sky ใบที่สาม มีให้ผมเล่นเด็กนี้มาก Sky แล้ว Sky อีก เอมิเลียใบที่สอง ไมเฮสใบที่หนึ่ง อ๋อหมดแล้ว ได้ Legendary แค่ใบเดียวเลยนี่ ได้ได้แค่สองใบ ได้ขยะมาใบนึงแค่ที่เหลือเอาเงินไป จะเปิดแค่ ห้าซอง แล้วเก็บเงินไว้เล่น Take Two ตามสูตร โอเค โอ้สองโก อืม ใบนี้ ผมว่าไอ้ใบที่คู่กับไอ้ใบเนี่ย เกลียดากอนบอลน่าสนใจกว่าไอ้ตัวใบนี้ ซองนี้เป็นซองที่ไม่มีอะไรเท่าไหร่ Shadow Reaper ใบที่สอง อืม ซองสุดท้ายแล้ว อ๋อ ไม่ได้อะไรดีๆเลย ไม่ได้ Legendary เลยในห้าซองนี้ ผมว่าโชคร้ายอยู่เทียบกับเพื่อนผมเปิด แต่ถ้าได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูการทั้งหมดสิว่าเราได้อะไรมาบ้าง เอาแค่ Legendary อ่ะ ก็ได้ Castle the Sky ครบสาม อันนี้น่าจะเป็น ธีมเด็กที่น่าจะเล่นได้อยู่ Seven Command ดีอยู่ Ice Wave Warfield จะใช้ได้อยู่แต่มันช้าๆ ดีเลียก็น่าลองอยู่นะ มันก็โอเคอยู่ สำหรับ ยี่สิบ ซอง แต่ยังไม่ถือว่าโชคดีนะ ถ้าโชคดีนี่มีสิทธิ์ได้ Legendary ถึง ห้าหก ไปเลย ถ้าโชคดี แต่แค่นี้ก็ไม่เป็นไรนะ แต่แค่นี้นะสำหรับเปิดซองนะฮะ ขอบคุณคนมากผมที่ติดตามชมครับ ก็สำหรับการเล่นแล้วก็ดิก ลงไปในเมตานี้ก็จะต้องรอหน่อยนะ อาจจะเป็นช่วงหลังปีใหม่นะผม ยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะผม สวัสดีปีใหม่ครับ บ๊ายบายครับ